สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ วันนี้ก็นะครับ ผมพันตำรวจโทสุรศักดิ์ วรรณนาทีครับสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.Thasae ครับพร้อม ร้อยตำรวจโท
นะพัด
นภัส
ใช่ค่ะ
สายตรวจนากาตามนะครับ วันนี้ก็ได้มานั่งจิบกาแฟแชร์ความคิดแล้วก็เลนา
ค่ะ ซามู
ร้านมีนา ชากาแฟนะครับก็เป็นร้านกาแฟที่
ตีให้มันจบ
วิวธรรมชาติ
ตีให้จบ
น่านั่ง ชมนะครับ แล้วก็นั่งคุยปรึกษาภาษา วัย กินกาแฟนะครับปรึกษาแชร์ความคิดอะไรต่างๆนะครับ
เป็นเซเลบไปแล้วซามู
ก็วันนี้นะครับเจ้าที่ผมในนามของเจ้าที่ตำรวจสภ.Thasaeนะครับ ก็ จะฝากประชาสัมพันธ์พี่ๆนะครับ ทุกคนนะครับ เวลา เข้าไปในชุมชนเรามีโอกาสที่จะพูดกล่าวพูดต่อนะครับ เกี่ยวกับการป้องกันเหตุเรื่องลักทรัพย์นะครับ เพราะตอนนี้ในพื้นที่เราเหตุลักทรัพย์มีเยอะมากนะครับ เพราะว่า พฤติกรรมเด็กวัยรุ่นนะครับ เราอาจจะไม่มีเงินพอใช้หรืออาจจะใช้ เกินควรแล้วเอาอาจใช้ในการเสพยาเสพติดอะไรต่างๆเราก็ไปก่อเหตุลักทรัพย์นะครับ เราก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ บ้านเหมือนบ้านพี่ไข่นี่มีร้านค้า เราก็ เรื่องกล้องวงจรปิดนะครับ เราก็ติดกล้องวงจรปิดเพิ่ม แล้วก็ไปขอความร่วมมือท่านหนึ่งตัวที่มันส่องออกบนถนนนะครับพี่
ครับครับ
ส่องบนถนนเพื่อเวลาคนมาก่อเหตุเนี่ยบางทีมันจอดรถบนถนนหรือมาก่อเหตุที่อื่น แล้วมันขับรถผ่าน
อืม
เราก็ได้กล้องตัวนั้นแหละนะครับ กล้องมาช่วย
เดี๋ยวมันจะติดก็บอกด้วยติดเครื่องให้
ดู รถช่วยดูป้ายทะเบียนรถ
มันติดแต่ในบ้านอยู่ที่บ้านนะ
นะครับ แล้วก็ป้องกัน
บอกออกนนดีว่าเพื่อน
ติดออกนอนอยู่ตัวหนึ่งแต่มันไม่ออก
ทรัพย์สินของตัวเราเองนะครับก็
ยังชัด
ฝากเรื่องในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เราไปหน้าธนาคารต่างๆเนี่ยหน้าธนาคาร จะมีพี่น้องประชาชนมาใช้เงินหมื่นกันนะพี่หมื่น <laughs> เยอะแยะมากมาย
เป็นการ
เมื่อกี้ผมไปตรวจธนาคารผมก็ฝากประชาสัมพันธ์พวก เจ้าที่รปภก็ช่วยดูแลว่าบางทีมันอาจจะมีพวกมารอทวงหนี้แบบนี้ไม่ได้เลย
ธนาคารเยอะทุกวัน
ถ้าพวกที่มารอคุณตาคุณยายมากดเงิน แล้วก็มีเจ้าหนี้มาทวงหนี้ต่างๆเนี่ยเราก็ถ้าเราเห็นเราก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าบางทีมันใช้กำลังใช้กันโชค
ข้ออนุญาตในวัน
นะครับ เราก็ฝากไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ